กินแกงหน่อไม้นำกันแซบๆเด้อพี่น้องเด้อ เบ้อเป็นตาแซบคักพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้พี่น้องมามามา เบ้อแต่แซ่บครับตอนเขาเลยคะเลพี่น้องตอนโคโลคะเล แกงเรากับนำเลยบาทเนี่ย เลิกงานเมื่อยๆห่อน อากาศห่อนพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ หน่อไม้สดเด้อเนี่ยหน่อไม้สด มามา แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้นี่ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อมือใหม่พี่น้อง ติชมมาได้ครับเด้ออยากให้พัฒนาแบบใด ยินดีรับฟังพี่น้องจะเอาไปปรับปรุง มาวันนี้คำนี้เพื่อพี่น้องเด้อ หวาน คู่บัว โอ้ ขอบคุณครับ